สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ ลูกหลับแล้วกล่อมลูกหลับแล้วนะคะ วันนี้นึกอยากกินยำหอยดอง หอยดอง สั่งมาจาก แม่กลอง หอยดองแม่กลองหอยตัวใหญ่มาก ก็เลยลองยำกิน เพิ่งมาถึงตอนเย็นนี้ เลยไม่มีเวลาเตรียมผัก ผักสดก็จะมี ผักกาดแก้ว มีมะเขือ แตงกวา แล้วก็อันนี้ผัก แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ที่บ้านเรียกผักพรึก นี่เดี๋ยวจะให้ดู ผักพรึก นี่คนบางบางบ้านนะคะ หรือคนไทยแล้วแต่แล้วแต่ท้องถิ่นอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ ผักขี้หูด ผักขี้หูด แล้วก็มี ไส้ ปู่กับย่าย่างไส้ไว้แล้วมันเย็นแล้วมันเริ่มเป็นไข่เนาะก็เอามา รวนๆกับน้ำมัน แล้วก็ ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียวจ้าหอมๆเลย มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตกินมือจ้า เพราะว่าดูสิ มันน่ากินมากเลย แหมมาชิมหอยดองกันเนาะ แม่ลูกอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ หิว ก็ต้อง ก่อนอื่นกลับมาก็ต้องอันนี้ลูกก่อน จุ่มน้ำก่อน กลับมาก็ก่อนอื่นต้องอันอ่าดูแลลูกก่อนให้ลูกกินนมให้อิ่ม เพราะว่าอือหือ อืม หอยตัวใหญ่มากอืมอร่อย เปรี้ยวกำลังดี ไม่เปรี้ยวมากหอย อืม ผักพริกผักที่หูดอ่ะ มันจะมีความ เผ็ดเผ็ดนิดนิด เรียกอีกอย่างหนึ่งคือมัน มันสิว มันจะเหมือนแบบ มีเผ็ดเผ็ด กินมันนะเนาะ นี่จ้ากินถ้วยเลยค่ะ กินข้าวกับมือขยำขยำลงไปเลยค่ะ เมนูนี้ต้องกินกับข้าวเจ้า อยากมีผักสดหลายๆอย่างต้องมีถั่วฝักยาวมีอะไรด้วยอร่อย อืม อืม ถ้ามี อันนี้มันดึกแล้ว ใบมะกรูดก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ ถ้ามีใบมะกรูด ก็จะหอมอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ใส่ไปแค่ ตะไคร้หอมแดงกระเทียม นี่ค่ะ หอยตัวใหญ่ๆแต่ไม่คาวเลยนะคะอ๋อ อืม อืม มะเขือ อืม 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 ไส้ก็จะหนึบๆ ขออภัยคนที่ไม่กินด้วยนะคะ มันหอยดูเดี๋ยวให้ดูตัวมัน ตัวมันใหญ่เลยแหละ ใส่เครื่องเยอะๆอืม กินกับผักสดอร่อยมากต้องมีถั่วฝักยาวกับถั่วพูด้วย ยิ่งอร่อย อืม ไม่ได้ชำนาญในการกินมือ แต่อยากกินเพราะว่ากินมือแล้วมันอร่อย อืมอืม อืม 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 ครับเหมาะ อืม ถ้าคนชอบเปรี้ยว ให้ปรุงมะนาวให้เพิ่มมะนาวหนึ่งแต่อันนี้ไม่ใส่ เพราะว่าลองชิมดูแล้วพอดี พริกหอมกระเทียมตะไคร้ เพิ่มความนัวด้วย ผงนัว ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็นัวอยู่แล้ว หอยดองก็สั่งมาจาก ในเพจนะคะ เคยสั่งมากินตั้งแต่ ตอนท้องคนเล็ก แล้วติดใจ เพราะเขาไม่คาวเลยไม่เหมือนแถว อ่า ไม่เหมือน บางเจ้ามันจะคาวเนาะนี่ไม่คาวเลยค่ะ หืมหืมกินยังไงวะเนี่ย ต้องฝึกกินมือให้ชำนาญก่อน กินยังไงให้ไม่หก กินยังไงให้ดูเรียบร้อย อืม ถ้ามันคาวมันจะกินได้แค่หน่อยเดียวอันนี้มันกินได้เรื่อยๆเลยเพราะมันไม่คาว ยิ่งเวลาเราตำหอยดองอะเนาะ ถ้าเจอหอยคาวเราจะกินได้นิดเดียว อันนี้ยำนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย อืม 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 เพิ่มความเผ็ด อืม เผ็ด อืม อืม เผ็ดไปหน่อย แซ่บ น้ำแดง กระเทียม อืม โอ้ อืม อืม เผ็ด ดีที่ ไส้หมูมาช่วยชีวิตไว้ สมุนไพร อืม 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 ตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่า จะกินมาไม่เกินข้าวหนึ่งถ้วยหรือหนึ่งจาน กินมากไปไม่ดีนะคะเพราะมันดึกแล้ว ก็จะนอนได้เนาะมันจุกท้อง เงินท้อง เผ็ด ร้อนเผ็ดมาก นะคะ อืม แต่ละตัวใหญ่มากหอย พักก่อนพักพริกก่อน เดี๋ยวกระเทียมกับหอมไปก็ร้อนกัน อืม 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 อืมอ่อน อืม ถ้ามีเวลาทอดกรอบๆคงจะอร่อยไส้อ่ะ อืม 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 ไม่ธรรมดาแล้วเนาะกินหอยหมดเป็นจานเนี้ย กินหอยบำรุงหรือเปล่า อืมนี่ตัวน้อยๆสิขนาดตัวน้อยแล้วเนี่ย เริ่มละเริ่มจะอิ่มละ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างกินให้หมด สองคำ อืม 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 เผ็ด อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ ทำง่ายๆอยากใส่อะไรก็ใส่ บางคนชอบเปรี้ยวก็ ใส่มะม่วงเปรี้ยวแทนก็ได้นะอร่อยเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยขาดใบมะกรูด หั่นขิงใส่ก็จะหอมกว่านี้ขิงก็ไม่มี อาหารก็แล้วแต่ แล้วแต่เราชอบเนาะ ทำอะไรกินก็แล้วแต่เราชอบ เราชอบยังไงเราก็กินอย่างนั้น ทำอย่างนั้น สิ่งที่เราชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้สิ่งที่เราบอกอร่อยเขาอาจจะไม่อร่อยก็ได้ เนาะอยู่ที่ คนความชอบของแต่ละคน อืม อืม วันนี้ก็ อืมล้างปาก อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่มากินข้าวเป็นเพื่อนกัน <laughs> แล้วก็ พบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ยังคอย รับชมรับดูคอมเมนต์กันนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วนอนหลับได้ <laughs>